ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านห้วยนกแล นางรุณีห่อทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กำกับติดตามการบริหารงานสี่ฝ่ายภายในโรงเรียนให้เป็นไปตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นายสุพจน์ อรุณแสงใส รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กำกับติดตามตรวจสอบการบริหารงานสี่ฝ่ายภายในโรงเรียน นางสวนีศรีพิทักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล ครูที่ปรึกษาฝ่ายบริหารงานทั่วไป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางอุบลปิ่นปัก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล ที่ปรึกษาฝ่ายการเงินและพัสดุ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางปิยนุช ภูลลาภ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล ที่ปรึกษาฝ่ายบุคคล ครูประจำชั้นอนุบาล นางสาวดวงดาวสิงหาธา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล ที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายพรพิษณุเพชรไพฑูรย์ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล สาขาบ้านน้ำดิบบอนหวาน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นายกาญจนศักดิ์รองงาม ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสาวนงคราญ เรืองนราธิป ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยนกแล หัวหน้าฝ่ายวิชาการ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางปณิตาสุวรรณพุทธ ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล ครูประจำชั้นอนุบาล นางสาวเววิกาใจมา ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล สาขาบ้านน้ำดิบบอนหวาน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางพรณภารองงาม ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล หัวหน้าฝ่ายบุคคล กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายนพรัตน์ ริยนา ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป กลุ่มสาระวิชาวิทยาการคำนวณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ นางสาวเรนูทับหัน ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล หัวหน้าฝ่ายการเงินและพัสดุ กลุ่มสาระวิชาพละศึกษา นางเบญญาภา สิทธิ์แก้ว ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวพนิดามานะสิงขร ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางปัทมาปลปิน ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวปาริชาติกันแก้ว ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล ครูประจำชั้นอนุบาล นางสาวพิชยาฟ้านิมิตสวย ครูโรงเรียนบ้านห้วยนกแล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางชยประภาสิริภาสกุล ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยนกแล กลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาววชิราภรณ์ อภัยภักดิ์ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านห้วยนกแล กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสาวอมรรัตน์ กันทิละ ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยนกแล ครูประจำชั้นอนุบาล นายสนธยาศรีอ่อน พนักงานราชการโรงเรียนบ้านห้วยนกแล สอนวิชาศิลปะ นางอาลีแก้วมูล ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านห้วยนกแล สาขาบ้านน้ำดิบบอนหวาน สอนระดับชั้นอนุบาล นางสาวสุราวรรณ ทราบลำ ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านห้วยนกแล สอนในระดับชั้นอนุบาล นางสาววิมลิน จัวทิ ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านห้วยนกแล สาขาบ้านน้ำดิบบอนหวาน สอนในระดับชั้นอนุบาล นายอนุชาปัญญาเมา ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านห้วยนกแล สาขาบ้านน้ำดิบบอนหวาน สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นายสมศักดิ์ คำลำปาง นักการภารโรง โรงเรียนบ้านห้วยนกแล ขอขอบคุณครับ